เราจะเดินไป กินกาแฟ กาแฟ ร้านเพื่อนคนไทย ยังไงมองเห็นแล้ว อยู่ไกลๆเขาปลูกดอกไม้สวยจัง เพิ่นมักปลูกต้นไม้ดอกไม้ เดี๋ยวจะมาขอผักขอไปนางรัก นู่น คลอง น้ำ น้ำเฮีย โอ้เป็นดอกไม้อ่ะ งามงาม เบอร์เติน เบอร์เตินเบเตอร์ นี่ ดอก ทานตะวัน เขาปลูกในกระถาง ดอกไม้ สีสดสด แกปลูกงามงามปลูกต้นไม้ แล้วผักด้วยผักกระปลูกงามงาม เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนจะพาไป ชม หลังบ้าน ทานตะวันมีผึ้งด้วย อันนี้สีสวยดี ไม่บินไปจ่อย เดี๋ยวดื่มกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บผักหลังบ้านนั่นน่ะมะระงามงามโอ้กำลังมีหน่วยด้วยเดี๋ยว เครื่องดื่มกาแฟ เดี๋ยวเรามาจัดการเอง มาได้กาแฟนู่นอีกคนหนึ่ง อยู่ตรงนู่น ดื่มกาแฟแล้วเรียบร้อยเราไปดูผักหลังบ้านกัน เริ่มจากอันนี้เขาเรียกผักอะไรเนาะ ผักแพรวผักแพรว ผักแพรวไม่ชอบกิน อันนี้ด้วยอันนี้ก็ จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ พาวคูคูพราวหรืออะไรเนี่ย พลูคาวพลูคาว เดี๋ยวเก็บยอดไปกินอันนี้พอกินได้อยู่ ใบบัวบก งามงามบัวบก เดี๋ยวเอา อุยยอดอ้วบแกปลูกผักงามงาม มีผักขมด้วย เอ้ย เด็ดผักขมไปก่อน เดี๋ยว น่าเก็บ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเก็บ เก็บ เก็บ เนี่ย อันนี้มันก็ รอไปชำได้เนาะ รากมันเนี่ย ไม่งามแท้ๆ เขาเก็บยังไง หรือเก็บอย่างงี้ไหม ที่ห้อยตรงเต็งตรงเต็งไหมเนี่ย เอาสักหน่อย ไปจิ้มน้ำพริก ไม่ได้ทำน้ำพริกหรอก แต่อยากเก็บ โอ้ เดี๋ยวไปหาต้นใหม่ อุ้ย ผักขมอ่ะ อยากได้ ผักขมงามงาม โอ้ เนี่ยผักขมงามงาม คู่กับผักแพว เก็บผักขมอ่ะ ไปแกงส้มก็ดีเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ กะเพรา นู่น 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 มะระ แกปลูกผักเนี่ยงามงาม ดู เป็นแถวเป็นแนว ดูมะระ โอ้ย ยอดอวบอวบ นู่น ขึ้นไปในโดมนู่น มีแตงด้วย โอ้ กำลังมีลูก มะระ กำลังมีลูกน้อยๆ ผักปลอดสารพิษ อันนี้ด้วย ดูใบเด้อ อวบแท้ๆ สะออนแทน งามงาม บ้านนี้เขากินอาหารเจ แกไม่กินเนื้อสัตว์ นู่นแตงกวา อุ้ย ไปดูโหระพาข้างนอก อย่างงามเลย อันนี้ต้นใบแมงลัก โอ้ ไม่ได้มาหลายวัน ใบบัวบกก็งามงาม เปิด คืองามแท้ เก็บ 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 เฮา ใส่ไปเรื่องทำน้ำพริกกินน่ะ เพราะมีปลากระป๋องด้วย เก็บก่อน เก็บผัก เก็บผัก มัน เคยเอาไปปลูก เดี๋ยวมันแมงมันกินหมด ของเราไม่รอด ของเขานี่ไม่ได้ใช้ยา เพราะดูใบ ไม่ได้ใช้ยาแต่งามงาม ของเราดิ โอ้ย เดี๋ยว โหระพาเอาโหระพา เก็บไปไม่รู้ไปทำอะไรดีแต่อยากได้ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เนี่ย ใบนางรัก งามงาม แต่เอาเราเอาไปปลูกมันไม่งามอ่ะ อุ๊ย นั่งกระถาง สะออนพักพื้นไหมงามงาม นี่ ผักขมอันนี้ เขาเอาเมล็ดมาจากบ้านเราเอามาหว่าน กลิ่นมันก็จะเหมือนผักขมบ้านเราเลย มันไม่เหมือนผักขมที่นี่แต่ผักขมที่นี่มันจะรสชาติอร่อยนะ รสชาติมันจืดๆมันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคิวๆอันนี้มันมีกลิ่น เดี๋ยวเราเก็บ นี่โหระพา จะไปทำอะไรดี หน่อไม้กระป๋องก็มีเขาให้ไป ก็ให้หน่อไม้กระป๋องไป จะเก็บเอาไป เดี๋ยวเก็บไปใส่ตู้เย็นไปสักหน่อยนะ งามงาม งามมากเลย ชื่นใจ เบิงเบิงงามแท้ๆสะออน นี่กระถางเก็บเมื่อกี้นี่ นี่อีกนี่โอ้โห ดูโหระพาเด้อ นี่จะไปทำอะไร ถ้าขอก็ให้อันเนี่ยแต่ไม่อยากเอาไป ขี้เกียจดูแล อยากได้ก็เดี๋ยวปั่นจักรยานมา เด็ด ยังนึกแกงก่อนนะเนี่ย กินแกงอะไร โหไอ้เป็นแมงลักนี่ มันต้องแกงเลียงเนาะ แล้วก็โหระพาโหระพา เบิง ใบใหญ่ใหญ่ เนี่ยโหระพาโห โหระพานี่ต้องเอาไปผัด ปลาทูเนาะโอ้ย เป็นตาสะออนเด็ดเด็ด ใบยังใหญ่ กลิ่นมันหอมมาชื่นใจชอบจัง กลิ่นโหระพา อันนี้อะไรอ่ะกะเพรามา บ่มักกลิ่นกะเพรา ได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะเนี่ย เดี๋ยวพาชม ดูนนู่นอะไรนะ แก่นตะวัน แล้วก็แว่นแก้วผักแว่นแก้ว โน้ถั่วกำลังงามโอ้ยมีเม็ดละมีลูกแล้วเนี่ย แล้วก็หมักพริก โอ้ยงามแท้ๆมะเขือ กะเพราโหระพาเยอะแล้วก็ต้นหอม เอากล้องกันเนาะ ดีไปสูงสูง กระถินกระถินนั่น กระถินก็งามงามเนี่ย เดี๋ยวเก็บผักขมก่อน เนี่ยผักขมพ่องามงามผักขมผักขม สองมือหอบเต็มละผักเต็มมือ แต่ก็ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เห็นแล้วมันก็สะออนเนี่ย เกิดตามเนี่ย เขาไม่มีหมาไม่มีแมวด้วยบ้านนี่ ผักขมนี่ก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะไปลวกกินเฉยๆก็ได้อร่อยชอบกินอยู่ เมื่อก่อนก็ไม่ชอบหรอก ตั้งแต่พอมาป่วยนี่แหละหัดกินผักเพราะก็เป็นคนที่กินผักยากอยู่ เลือกกินน่ะ แตงมะเขือกินอยู่ แล้วผักป่าเนี่ยชอบกิน เดี๋ยวหาเก็บผักขมก่อน โอ้มีผักลืมผัวด้วยเนี่ย ผักลืมผัว หอมโหระพาเด้ มือ จะรุดมือมันแล้วผักอะไร วางกับพื้นก่อนเก็บใหม่ โอ้ยกำลังงามเลยเต็มตาสะออนผักเนี่ย เรามีจักรยานก็ไปร้านไทยได้นะง่ายๆก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านไม่กี่กิโลเอง ขี่ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เราเดินไปก็ถึงเลยแต่ขากลับนี่แหละ มันลำบาก โอ้ย พาไปดูโหระพาเขาเนี่ย เขาก็ทำปุ๋ยหมักรดเนี่ย โหระพา มันได้อากาศด้วยที่นี่แต่ก็แปลกทำไมไม่มีแมลงเหมือนที่บ้านเราอะเราเอาไปปลูกแต่มันไม่รอด แมลงมันเยอะ นี่ก็แก่มาละ ต้องไปแกงส้มเนาะแก่ๆเงี้ย เนี่ย มันมีเม็ดน่ะเขียวกรึบกรึบกรึบดี เดี๋ยวเราเก็บที่เป็นเม็ดเนี่ยเดี๋ยวไปร่วงที่บ้านก็ดีนะ มันจะได้เกิด เราจะได้มี เอาไปหว่านทิ้งกับสวน เนี่ยเก็บที่เป็นเม็ดๆไปเนี่ย นี่ต้องมาตอนที่มันกำลังแก่เนาะ แต่อันนี้ก็กำลังแกงดีหน้าแกง สะออนโหระพาเด้องามติดเถะนี่ งามงาม ปลูกผักงามแต่เถะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ปลูกผักงาม ผักในสวนน่ะ ใครมาเห็นก็สะออนเพราะเราทำ น้ำรด ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยจุลินทรีย์อะไรพวกเนี้ยรด มันก็งาม แต่อยู่ที่นี่ได้ขี้เกียจทำ พริกก็กำลังมีกำลังติดดอก นี่ กระถางนี่นายกกลับบ้านแท้ๆแต่เอาไปมันก็ไม่รอด แมงมันเยอะ ได้เท่านี้ พอใหญ่เรียกแล้วว่าจะเก็บข้าวพูสักหน่อยอู้อีตานี่ วุ่นวาย เดี๋ยวเก็บยอดข้าวโพสักหน่อยก่อน มันก็มีแต่ยอดแก่ๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เจ้าของบ้านแกมักกินดีล่ะแกบอก ตอนแรกก็ไม่กินคือกัน แกยุให้กินน่ะก็เลยกิน พอกินแล้วก็ให้กินคู่กับผักอย่างอื่นแกบอกมันจะได้ไม่มีกลิ่น กลิ่นมันเหมือน พลูเนาะ เหมือนใบพลูอ่ะ ก็ผักนี่ล่ะ เอาสักหน่อยแล้วกัน ผักแพรวนี่ กินร้อนแรง กินมากมันก็ร้อนน่ะ มันเป็นยาสมุนไพรฤทธิ์ร้อน พอละ อยากกินค่อยมาเก็บใหม่ เอาตกลง ไม่ได้เก็บ ใบบัวบกเลย พอละเท่านี้ เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ มาคนเดียว ง่ายๆ คลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะคะ ไว้พบกัน คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ